เมื่อคู่รักเดินทางไปฮันนีมูนที่แกรนด์แคนยอนได้จ้างไกด์นำทางให้เข้าไปในที่ที่ห่างไกลจากโลกภายนอกแต่แทนที่จะกลายเป็นทริปสุดโรแมนติกชีวิตของทั้งคู่กลับต้องดิ่งลงเหวเมื่อไกด์เพียงคนเดียวที่มีถูกงูหางกระดิ่งกัดจนตายทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับการเอาชีวิตรอดที่แสนสาหัสวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง The Canyon เป็นหนังปี สองพันเก้า เตรียมใจไว้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่คู่บ่าวสาวนิกและลอรีได้เดินทางไปฮันนีมูนด้วยกันเพื่อเติมความหวานจากชิคาโกไปยังเมืองเล็กๆที่ชื่อวิลเลียมทางตอนเหนือของรัฐแอริโซนานิกใฝ่ฝันที่จะไปเยือนแกรนด์แคนยอนสักครั้งในชีวิตดังนั้นเขาจึงหวังว่าจะทำให้วันแรกๆของการแต่งงานเป็นวันที่น่าจดจำทั้งคู่เช็คอินที่โมเตลในเมืองและวางแผนจะไปดูแสงเหนือด้วยกันพรุ่งนี้ได้เดินทางได้ล่อเข้าไปในแกรนด์แคนยอน เช้าวันรุ่งขึ้นขณะกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องลอรี่แซวว่าพวกเราควรจะใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ทั้งหมดอยู่ด้วยกันในห้องแทนและมีความสุขอย่างสุดเหวี่ยงบนเตียงแต่นิกบอกว่าเขารอคอยการผจญภัยนี้มานานแล้วเกินกว่าที่จะยอมแพ้และกลับบ้านมือเปล่าสุดท้ายทั้งคู่จึงพากันมุ่งหน้าไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเพื่อลงทะเบียนเข้าชมในอุทยานแต่นิกกลับต้องพบกับความผิดหวังเมื่อเจ้าหน้าที่แจ้งว่าการเดินทางในล่อจำเป็นต้องมีใบอนุญาต Backcountry Permit และต้องยื่นใบสมัครล่วงหน้าหลายเดือนถ้ายืนยันว่าหากไม่มีเอกสารรับรองพวกเขาจะไม่สามารถเข้าแคนยอนได้อย่างถูกต้องทำให้นิกรู้สึกหงุดหงิดที่ต้องพลาดในสิ่งที่ตนตั้งใจมาตลอด ตกดึกทั้งคู่เปลี่ยนไปนั่งดื่มแก้เซ็งที่บาร์นิกขอโทษลอรี่ที่พาเธอมาเสียเที่ยวและต้องพลาดเซอร์ไพรส์สำคัญไปแต่หญิงสาวเข้าใจและไม่ได้โกรธเขาเลยขณะเดียวกันชายที่ชื่อเฮนรี่ได้ยินทั้งคู่คุยกันจึงเข้ามาทักทายอย่างเป็นมิตรเขาคือไกด์นำเที่ยวท้องถิ่นที่เชี่ยวชาญเส้นทางของที่นี่จึงเสนอที่จะพาทั้งคู่ไปเป็นการส่วนตัวและรับรองว่าเขาสามารถจัดการเรื่องใบอนุญาตให้ได้นิกรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเพราะไม่คิดว่าโอกาสจะหยิบยื่นเข้ามาเองแต่ลอร่ารู้สึกไม่สบายใจเอาเสียเลยเพราะชายคนนี้เหมือนเป็นตาแก่ขี้เมาบ้านๆที่ดูไม่น่าเชื่อถือเลยสักนิดแถมยังพกมีดติดตัวเข้ามาในที่สาธารณะเธอกลัวว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพที่ล่อลวงไปทำเรื่องไม่ดีแต่สุดท้ายก็ทนแรงกระตุ้นของคนที่อยากไปจะจะขาดไม่ไหวเธอจึงยอมตกลงที่จะไปเพื่อเห็นแก่สามีตัวเอง เช้าของอีกวันนิกและลอรี่มาหาเฮนรี่ยังจุดนัดพบเขารออยู่พร้อมกับล่อสี่ตัวเมื่อลอรี่ถามถึงใบอนุญาตเขาก็ทำทีเหมือนล้วงจะให้ดูก่อนเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นและบอกให้เธอนำสัมภาระขึ้นล่อได้แล้วด้วยความเชื่อใจลอรี่จึงปล่อยผ่านไปก่อนที่ทั้งสามจะออกเดินทางในทันทีเข้าไปในอุทยานแห่งชาติที่รายล้อมด้วยหุบเขาและได้ทิวทัศน์อันน่าทึ่งของแกรนด์แคนยอนทำให้ทั้งคู่พูดไม่ออกและได้เชยชมความงดงามของมัน ขณะที่พวกเขาเดินตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินเฮนรี่ก็ได้เล่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นบางส่วนให้ฟังซึ่งพิสูจน์ได้เห็นว่าเขารู้จักพื้นที่นี้เป็นอย่างดีก่อนโชว์แผลเป็นจากการถูกสัตว์ทำร้ายให้ดูซึ่งบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและประสบการณ์อันน่าภาคภูมิของเขาจากนั้นก็เดินทางต่อไปอีกนานร่วมชั่วโมงและหยุดพักสั้นๆริมลำธารข้างเคียงเพื่อพักเอาแรงและชื่นชมทิวทัศน์เฮนรี่แนะนำให้พวกเขาไปเยี่ยมชมภาพสลักหินโบราณซึ่งเชื่อกันว่ามีอายุราวๆ หมื่นสองพัน ปีและมันอยู่ห่างจากที่นี่ออกไปประมาณครึ่งวันแผนคือพวกเขาสามารถตั้งแคมป์ไกลๆได้แล้วค่อยเดินทางไปที่แคนยอนในเช้าของอีกวันแม้นิกจะดูสนใจข้อเสนอแต่ลอรี่กลับลังเลเพราะสถานที่นั้นไม่ได้อยู่ในเขตที่ได้รับอนุญาตก่อนที่ทั้งคู่จะไปเดินชมในถ้ำตามคำแนะนำของเฮนรี่และต้องตกตะลึงให้กับความสวยงามของมันจนนิกประทับใจมากที่เลือกไกด์ไม่ผิดคนก่อนที่ชายหนุ่มจะเปิดใจคุยกับลอรี่เขากังวลเรื่องที่พรากเธอมาจากครอบครัวและแต่งงานโดยไม่ยอมบอกกล่าวขณะอีกฝ่ายปลอบใจว่าเธอจะพูดคุยให้เองแล้วนิกก็โน้มน้าวให้เธอไปเยี่ยมชมสลักหินโบราณด้วยกันเพราะเขามั่นใจแล้วว่าเฮนรี่คือไกด์ที่เชื่อใจได้และต้องการเพิ่มความพิเศษให้กับทริปฮันนีมูนก่อนเน้นย้ำว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆหญิงสาวที่ไม่อยากปฏิเสธสามีจึงต้องยอมทำตาม หลังตกลงที่จะไปพวกเขาก็เดินทางกันต่อทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่นระหว่างทางเฮนรี่ชี้ไปยังหินก้อนหนึ่งที่นักสำรวจชื่อดังนามว่าจอห์นเวสลีย์โพเวลได้สลักชื่อของเขาไว้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เขาคือชายผู้สูญเสียแขนขวาในสงครามและเป็นนักสำรวจหุบเขาที่มีชื่อเสียงที่สุดนิกดีใจอย่างมากและถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก จากนั้นพวกเขาก็เดินทางกันต่อจนกระทั่งถึงจุดตั้งแคมป์ซึ่งอยู่ห่างจากสลักหินโบราณหนึ่งชั่วโมงเฮนรี่จึงตัดสินใจพักค้างคืนที่นี่แต่แล้วจู่ๆล่อของพวกเขาก็ตื่นตระหนกทันทีที่เห็นงูหางกระดิ่งทำให้ทั้งสามร่วงลงกับพื้นและก่อนที่เฮนรี่จะทันได้ตอบโต้ก็โดนงูฉกเข้าที่หน้าและมือของเขาก่อนที่ไกด์หนุ่มจะตัดหัวมันทิ้งขณะสองคนที่เหลือรีบวิ่งเข้าไปดูเฮนรี่รู้สึกสิ้นหวังในทันทีเพราะเขารู้ดีว่าพิษจะเข้าไปถึงไขสันหลังโดยตรงและเขากำลังจะตายในไม่ช้าเรื่องเลวร้ายไปกว่านั้นคือล่อของพวกเขาได้วิ่งหนีไปพร้อมกับอุปกรณ์ทั้งหมดรวมถึงสิ่งสำคัญหนึ่งชุดปฐมพยาบาลนิกจึงรีบไปตามมันกลับมาขณะลอรี่พยายามโทรขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีสัญญาณเลยสักทีส่วนเฮนรี่ทำตัวให้นิ่งที่สุดเพื่อไม่ให้พิษแพร่กระจายไปสู่ประสาทโดยตรงก่อนขอให้เธอหาไม้มาดามแขนที่หักเพื่อชะลอการแพร่กระจายของพิษด้วยอีกทาง ฝั่งของนิกเจอล่อและพากลับมาได้แค่ตัวเดียวส่วนตัวที่ขนเสบียงได้เตลิดหายไปแล้วขณะลอรี่พันแขนเพื่อชะลอการลุกลามของพิษแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรกับรอยกัดบนใบหน้าได้เลยอย่างไรก็ตามเฮนรี่คิดว่าพิษอาจไม่ฆ่าเขาในทันทีจึงขอให้ทั้งคู่ออกเดินทางไปขอความช่วยเหลือในตอนรุ่งสางเพราะการเดินทางกลับในที่โล่งช่วงกลางคืนมันเป็นไปไม่ได้และเนื่องจากพวกเขาไม่มีอะไรกินเป็นมื้อเย็นเฮนรี่จึงแนะนำให้ย่างงูที่ตายแล้ว นิกทำตามคำแนะนำและบังคับตัวเองให้กินได้แต่ลอรี่ที่กลัวเกินกว่าจะเอาเข้าปากจึงปฏิเสธที่จะกินและจู่ๆเสียงหมาป่าก็ได้หอนขึ้นมาทำให้คู่รักหน้าซีดเผือดเป็นไก่ต้มเฮนรี่พูดอย่างใจเย็นว่านี่เป็นเวลาออกล่าของมันและการถูกฝูงหมาป่ารุมถึงมันเจ็บปวดเกินกว่าจะบรรยายเป็นคำพูดได้ทำให้ทั้งคู่หวั่นวิตกอยู่ไม่น้อย เช้าของอีกวันอาการของเฮนรี่ก็แย่ลงกว่าเดิมเขาเริ่มอาเจียนออกมาและครั่นเนื้อครั่นตัวทั้งคู่จึงรีบพาคนเจ็บขึ้นบนหลังล้อแล้วเริ่มเดินทางกลับอย่างรวดเร็วที่สุดแต่ในความเป็นจริงการเดินทางด้วยเท้าทำให้พวกเขาช้าลงกว่าเดิมระหว่างทางลอรี่พยายามหาสัญญาณอีกครั้งแต่ก็เปล่าประโยชน์อยู่ดีจากนั้นหลังเดินทางต่อได้พักใหญ่ลอรี่ก็เริ่มกลัวว่าตัวเองจะหลงทางส่วนเฮนรี่ก็ทรุดหนักเกินกว่าจะช่วยเหลือได้ประกอบกับฟ้าเริ่มมืดพอดีทั้งคู่จึงตัดสินใจพักค้างแรมที่นี่ ขณะช่วยกันเก็บฟืนลอรี่เริ่มกังวลว่าจะติดอยู่ในนี้ไปอีกนานและความช่วยเหลืออาจมาไม่ถึงเนื่องจากพวกเขาไม่ได้เดินอยู่ในเส้นทางหลักของอุทยานแม้ว่านิกจะฟุ้งซ่านไม่แพ้กันแต่ก็พยายามปลอบโยนให้เธอรู้สึกดีขึ้น ในหลังกลับมาที่แคมป์เฮนรี่ที่ถูกพิษเล่นงานจนสติเลื่อนลอยพยายามปีนกลับขึ้นไปบนหลังล้อพร้อมกับแหกปากโวยวายทำให้มันตื่นกลัวและวิ่งหนีออกไปไกลขณะนิกวิ่งตามไปพาตัวมันกลับลอรี่ก็พบว่าเฮนรี่เริ่มพูดเพ้อเจ้อราวกับกำลังทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตก่อนจะหายใจเฮือกสุดท้ายแม้ว่าเฮนรี่จะแสดงความเข้มแข็งมาตลอดแต่เมื่อรู้ว่าตัวเองคงไม่รอดแล้วก็ถึงกับร้องไห้ออกมาก่อนจะหมดลมอย่างสงบต่อหน้าหญิงสาวที่กำลังร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ช่วยเหลืออะไรเขาไม่ได้เลย หลังจากนิกกลับมาที่แคมป์มือเปล่าก็พบว่าเฮนรี่ได้ขาดใจตายไปแล้วและลอรี่ก็กำลังร้องไห้อยู่ข้างศพของเขาชายหนุ่มสวมกอดภรรยาเพื่อปลอบโยนก่อนจะตระหนักได้ว่าความทุกข์ทรมานที่แท้จริงของพวกเขามันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเพราะหลังจากนี้ทั้งคู่ไม่รู้ทางกลับที่ชัดเจนทั้งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่เลยลอรี่ต้องการนำศพเฮนรี่กลับไปด้วยแต่หากไม่มีล่อก็เป็นไปไม่ได้และเมื่อรู้ว่ามีหมาป่าอยู่แถวนี้นิกจึงเสนอที่จะฝังศพเขาแทนเพราะเป็นวิธีเดียวที่จะรักษาศพเขาไว้อย่างสมบูรณ์โดยไม่ถูกหมาป่าหรือแร้งแทะกินจากนั้นพวกเขาก็นอนใกล้กองไฟให้มากที่สุดขณะนิกคอยเฝ้าระวังหมาป่าที่เดินด้อมๆมองๆอยู่ไกลๆสุดท้ายชายหนุ่มก็ไม่ได้นอนเลยตลอดคืนก็จะลบร่องรอยของพวกมันในตอนเช้าเพื่อไม่ให้ลอรี่ตื่นตระหนก จากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินทางอย่างไร้จุดหมายและใช้เวลาหลายชั่วโมงไปกับการสุ่มทีลอรี่หยิบหมากฝรั่งที่เหลืออยู่ขึ้นมาแบ่งกันเคี้ยวกับนิกซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่พอบรรเทาความหิวได้บ้างและชายหนุ่มก็นึกขึ้นมาได้ว่าทิศตะวันตกอยู่ข้างซ้ายของดวงอาทิตย์และเขาจำได้ดีว่าลานกางเต็นท์อยู่ตรงนั้นจึงพาลอรี่ไปยังทางที่เขาเชื่อแต่สุดท้ายหลังเดินมาสักพักความร้อนและการขาดอาหารก็ทำให้พวกเขาหมดแรงจนได้ลอรี่พร่ำเพ้อด้วยความหิวโหยได้พูดติดตลกว่าจะสั่งพิซซ่าทางโทรศัพท์แต่แล้วโชคก็เข้าข้างเมื่อเธอสังเกตเห็นสัญญาณขึ้นหนึ่งทีจึงพยายามโทรหาไเก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อขอความช่วยเหลือลอรี่ปีนขึ้นที่สูงเพื่อรับสัญญาณที่ดีขึ้นแต่ผลลัพธ์คือมันอ่อนเกินไปอยู่ดีทำให้ไม่สามารถสื่อสารกันได้นิกหวังว่าเจ้าของโมเตลจะสังเกตเห็นว่าพวกเขาไม่ได้เช็คเอาท์วันนี้และแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ออกตามหาแม้จะรู้ว่าโอกาสนั้นมันน้อยมากก็ตาม ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงทางตันและค้นพบภาพสลักหินโบราณที่เฮนรี่ชวนให้มาดูด้วยกันในตอนแรกนิกจึงตระหนักได้ว่าเขาเดินผิดที่และหลงเข้ามาอยู่ในแคนยอนที่ลึกขึ้นเมื่อรู้ว่าพวกเขาต้องติดแงกอยู่ที่นี่อีกนานและด้วยความสิ้นหวังที่จะกลับออกไปลอรี่จึงโทษว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของนิกเพราะเขาคือชายที่ตัดสินใจผิดพลาดมาตลอดตั้งแต่โน้มน้าวให้เธอมาที่นี่เดินออกนอกเส้นทางหลักทั้งที่รู้ว่ามันเสี่ยงแถมพอจะกลับก็พามาผิดทิศอีกชี้เห็นว่าเขาพึ่งพาไม่ได้เลยทั้งคู่โต้เถียงกันสั้นๆก่อนจะใจเย็นลงและใช้สติมากขึ้นนิกที่มีความสามารถในการปีนผาอยู่บ้างจึงแนะนำให้ปีนโขดหินขึ้นไปหาสัญญาณที่แรงกว่าได้บอกว่าแคนยอนตรงนี้มีจุดยื่นและข้อต่อมากมายที่จะทำให้ปีนขึ้นไปได้ไม่ยากพอตกลงกันเสร็จก็ลงมืออย่างระวังทั้งคู่ช่วยกันและกันจนปีนขึ้นไปเจอจุดสัญญาณแรงได้สำเร็จซึ่งนับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะในที่สุดลอรี่ก็สามารถโทรหาเก้าหนึ่งหนึ่งได้แต่โชคร้ายที่สายหลุดไปสองครั้งจึงทำให้สื่อสารไม่รู้เรื่องนิกเลยขอให้เธอยื่นตัวออกไปไกลมากกว่านี้เพื่อรับสัญญาณในจุดที่ดีกว่าแต่แล้วมือของเขาก็ลื่นออกจากการยึดเกาะเป็นผลในทั้งคู่ดิ่งสู่พื้นเบื้องล่างแม้ลอรี่จะบาดเจ็บเล็กน้อยแต่กลับกันนิกร่วงไปติดกับรอยแยกของหินทำให้ขาหักจนกระดูกแทงออกมาเขากรีดร้องด้วยความทรมานในขณะที่ลอรี่พยายามอย่างบ้าคลั่งที่จะช่วยเหลือสามีทว่ามันไม่ขยับเขยื้อนเลยสักนิดจนสุดท้ายนิกก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหวและหมดสติไป หลังนิกฝืนขึ้นมาก็พบหมาป่าตัวหนึ่งที่ยืนจ้องเขาอยู่ราวกับว่ากลิ่นเลือดได้ดึงดูดมันเข้ามาเขาร้องตะโกนและขว้างหินเพื่อไล่มันออกไปและเพียงชั่วอึดใจลอรี่ก็กลับมาพร้อมกับไม้ด้ามโตได้หวังว่ามันอาจจะช่วยให้นิกหลุดจากรอยแยกนั้นได้แต่ความพยายามของเธอก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเพราะก็ติดแน่นเกินกว่าจะดึงออกมาได้ง่ายๆเป็นผลให้ต่อมาอาการของนิกก็แย่ลงเรื่อยๆก็บอกลอรี่ว่าไม่ต้องกังวลแม้ตอนนี้เธอได้ช่วยเหลือเขาไม่ได้แต่ที่ผ่านมาเธอมีคุณสมบัติของภรรยาที่ครบถ้วนทุกอย่างหญิงสาวเสนอว่าเธอควรไปขอความช่วยเหลือตามลำพังแต่นิกกลัวว่าเธอจะหลงทางและอาจตกอยู่ในอันตรายมากกว่าเดิมลอรี่ก็เลยคิดใช้โทรศัพท์อีกครั้งแต่กลับพบว่ามันแตกละเอียดจากการตกก่อนหน้านี้แม้ว่าการโทร เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้เชื่อมต่อได้ในช่วงสั้นๆแต่พวกเขาก็ไม่สามารถระบุตำแหน่งที่ชัดเจนได้อยู่ดีซึ่งตอนนี้พวกก็ทำได้เพียงแค่เฝ้ารอเท่านั้นนิกพยายามสร้างกำลังใจให้เธอได้พูดถึงเรื่องราวของอลอนแลมตันนักปีนเขาที่ติดอยู่ในซอกหลืบของแกรนด์แคนยอนเหมือนกันแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองด้วยการตัดแขนหลังจากถูกก้อนหินทับไว้นานหลายวันก่อนบอกลอรี่ว่าเธออาจต้องทำอะไรที่คล้ายกันนี้คือตัดขาเขาออกเพื่อให้หลุดพ้นจากมันทว่าอีกฝ่ายปฏิเสธด้วยความหวาดกลัวนิกจึงสารภาพว่าเขาเห็นหมาป่าอยู่ไกล และคืนนี้เขาอาจกลายเป็นมื้อค่ำของมันทำให้หญิงสาวตื่นตระหนกอย่างมากและใช้กำลังทั้งหมดที่เธอมีเพื่อขยับก้อนหินอันหนักหน่วงให้เขยื้อนแต่มันก็เปล่าประโยชน์อยู่ดีลอรี่รู้สึกท่วมท้นแล้วร้องไห้ออกมาขณะนิกยอมรับชะตากรรมว่าบางสิ่งที่น่ากลัวกำลังจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นานลอรี่ก็เปลี่ยนใจมาถามนิกว่าเธอจะจัดการเอาขาของเขาออกได้ยังไงหากเธอตกลงที่จะทำนิกบอกว่าพวกเราสามารถใช้มีดของเฮนรี่ได้แต่มันถูกฝังไปพร้อมศพของเขาแถมยังอยู่ห่างจากที่นี่ไปหลายไมล์ลอรี่ที่ไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าและไม่อยากต้องทนเห็นสามีถูกกินไปต่อหน้าต่อตาเธอจึงตัดสินใจจะย้อนกลับไปเอาแต่นิกไม่ต้องการให้ลอรี่จากไปเพราะเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงมากเขารู้ว่าเธออาจหลงทางได้ง่ายและการทิ้งเขาไว้คนเดียวก็อันตรายเกินไปแต่สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วดังนั้นหญิงสาวจึงกองไม้แห้งไว้ใกล้กับนิกพร้อมกับทิ้งไม้ปลายแหลมให้เขาเอาติดตัวไว้ด้วยเพื่อในกรณีที่หมาป่าเข้ามาใกล้จากนั้นเธอก็ออกเดินทางไปยังหลุมศพของเฮนรี่ในทันทีระหว่างทางลอรี่ทำเครื่องหมายเป็นระยะเช่นการวางก้อนหินในระนาบเดียวกันเพื่อที่เธอจะได้ไม่หลงทางโดยใช้เวลาพักหนึ่งก็มาถึงจุดหมายได้สำเร็จเธอหามีดจนเจอและยังค้นพบใบอนุญาตอีกด้วยชี้เห็นว่าเขาคือไกด์นำทางที่ถูกต้องแม้ว่าทั้งเธอและนิกจะสงสัยมาตลอด เด็กก่อนพระอาทิตย์ตกดินหญิงสาวกลับมาพบนิกในสภาพหมดสติและอีกไม่นานฟ้าก็จะมืดลงแล้วเธอจึงรีบเตรียมที่จะตัดขาเขาออกฉับพลันนิกก็ตื่นขึ้นพอดีและเมื่อเห็นว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่เขาก็ยินยอมไม่ทำแต่โดยดีนิกร้องตะโกนด้วยความทรมานแต่สุดท้ายลอรี่ก็กั้นใจทำอยู่ครู่หนึ่งและสามารถดึงร่างสามีออกจากหินได้สำเร็จเธอมีดลนไฟและฆ่าเชื้อให้เขาก่อนที่นิกจะสลบไปอีกครั้งเพราะความเจ็บปวด และความมืดก็ปกคลุมไปทั่วน่านฟ้าลอรี่ที่เผลอหลับไปเพราะความเหน็ดเหนื่อยสะดุ้งตื่นขึ้นมาและเห็นหมารายล้อมไปทั่วจึงขว้างหินใส่มันจนวิ่งหนีไปก่อนสังเกตเห็นว่าฟืนใกล้จะหมดเต็มทีและไฟก็เริ่มมอดจะเหลือกองเล็กๆเธอจึงออกไปเก็บฟืนเพิ่มแต่แล้วหมาป่าที่ซุ่มรออยู่ก็จู่โจมกระทันหันลอร่าชักมีดออกมาและกวาดแทงไปทั่วทำให้มันบาดเจ็บและล่าถอยไปจากนั้นก็นำฟืนที่หาได้ไปเติมเชื้อเพลิงก่อกองไฟให้ใหญ่ขึ้นเพื่อปกป้องตัวเองจากสัตว์ร้ายเนื่องจากยังมีอยู่อีกหลายตัวที่เดินดูลาดเลาอยู่ไกลๆหลังสถานการณ์สงบลงนิกโทษตัวเองว่าพวกเราไม่ควรมาที่นี่เลยและนึกถึงตอนที่ลอรี่พูดที่โมเตลที่จะแนะนำไม่ใช้เวลาสุดสัปดาห์ด้วยกันอยู่ในห้องซึ่งเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจพลาดไปและอยากย้อนกลับไปแก้ไขมันจากนั้นทั้งคู่ก็นอนหลับกันต่อแต่ลอรี่ก็ตื่นตัวอยู่ตลอดให้กับเสียงหมาหอนลุกมาเติมเชื้อเพลิงเป็นระยะแต่แล้วในช่วงที่ไฟเริ่มจะมอดดับหมาป่าตัวหนึ่งก็พุ่งใส่เธอขย้ำขาอย่างมันป่าจนหญิงสาวกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแต่เธอก็จัดการมันได้ด้วยมีดในนาทีสุดท้ายทำให้หมาป่าในฝูงตัวอื่นๆต้องล่าถอยไป เมื่อรุ่งเช้ามาเยือนลอรี่สร้างเปลหามชั่วคราวเพื่อลากนิกให้เดินทางไปด้วยกันพร้อมกับแล่เนื้อหมาและปรุงสุกมาด้วยอย่างไรก็ตามแม้จะมีอาหารให้กินแต่อาการกระหายน้ำนั้นโหดร้ายยิ่งกว่ายิ่งไปกว่านั้นคืออาการของนิกแย่ลงกว่าเดิมเนื่องจากแผลติดเชื้อและเสียเลือดมากโดยไม่ได้รับการทดแทนแถมยังมีไข้ขึ้นสูงอีกด้วยลอรี่พูดให้กำลังใจไว้เขาอดทนเอาไว้แต่นิกกลับสิ้นหวังและบอกว่ายังไงเขาก็ต้องตายอยู่ดีก่อนกระตุ้นให้เธอทิ้งเขาไปแต่อีกฝ่ายตวาดใส่และปฏิเสธที่จะยอมแพ้ง่ายๆแต่การลากเปลหามในตอนที่เรี่ยวแรงไม่มีกลายเป็นเรื่องที่หนักหนาเกินไปสำหรับเธอลอรี่จึงออกไปเดินหากิ่งไม้ที่แข็งแรงมาใช้เป็นไม้ค้ำและยืนกรานที่จะให้เขาเดินไปด้วยกันกับเธอ อีกฝั่งในระยะไกลหมาป่าก็เริ่มตามรอยกินของพวกเขามาได้ตีหลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็หมดแรงก่อนที่นิกจะล้มตัวลงนอนและหลับไปหญิงสาวตรวจดูบาดแผลของสามีอีกครั้งซึ่งตอนนี้มันติดเชื้อรุนแรงและมีกลิ่นเหม็นเน่าเธอจึงฉีกเสื้อตัวเองมาพันแผลให้อีกชั้นนิกที่แทบจะอ้าปากพูดไม่ได้กระซิบบอกเธอว่าเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าลอรี่เป็นคนที่กล้าหาญและเข้มแข็งขนาดนี้ลอรี่ปฏิเสธว่าตนไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดเลยสักนิดแต่เธอแค่รู้สึกหวาดกลัวที่จะตายนิกยิ้มอย่างอ่อนแรงและบอกว่านั่นหมายความว่าเธอฉลาดมากต่างหากก่อนอ้อนวอนให้เธอทิ้งเขาไว้ตามลำพังเพราะรู้ว่าตัวเองคงจะอยู่ได้อีกไม่นานและไม่อยากเป็นตัวถ่วงที่ทำให้เธอต้องตายด้วยอีกคนลอรี่ปฏิเสธที่จะทิ้งเขาไว้แล้วนิกก็โทษตัวเองอีกครั้งว่าก็ควรจะฟังลอรี่ตั้งแต่แรกพวกเราไม่ควรมาที่นี่เลยแล้วเราควรไปฮันนีมูนที่ฮาวายฉับพลันทั้งคู่ก็เห็นเครื่องบินโฉบผ่านอยู่บนฟ้าแต่มันก็ไกลเกินกว่าที่จะมองเห็นพวกเขาและจู่ๆความโชคร้ายก็มาเยือนซึ่งๆหน้าเมื่อฝูงหมาป่าปรากฏตัวขึ้นลอรี่พยายามอย่างสิ้นหวังที่จะไล่พวกมันไปทว่าสัตว์นักล่าได้พบเหยื่อของมันแล้วซึ่งไม่มีทางที่จะปล่อยให้ชิ้นเนื้อหลุดมือไปง่ายๆขนาดนิกที่บาดเจ็บสาหัสก็ไม่สามารถลุกหนีไปได้พวกมันเข้ามาฉีกถึงขาของเขาแต่ก็ถูกลอร่าไล่ออกไปสุดท้ายด้วยจำนวนหมาป่าที่มีมากเกินไปเธอจึงต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุดนั่นก็คือการการุณยฆาตสามีด้วยมือของเธอเองเพราะหากปล่อยให้หมาป่าโจมตีเขาทั้งเป็นการจากไปของนิกก็จะเจ็บปวดทรมานอย่างถึงขีดสุดดังนั้นลอรี่จึงค่อยๆเอามือปิดปากและจมูกของเขาเพื่อช่วยปลดปล่อยนิกให้จากไปอย่างสงบและเพียงไม่กี่นาทีต่อมาชายหนุ่มก็สิ้นลมอย่างน่าเศร้าฉับพลันเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยก็มาถึงพอดีทำให้หมาป่ากรูกันวิ่งหนีออกไปลอร่าช็อกสุดขีดกับสิ่งที่เห็นท่วมท้นไปด้วยความรู้สึกที่ยากอธิบายร้องไห้สะอึกสะอื้นยังควบคุมไม่ได้เพราะหากเธอรออีกเพียงไม่กี่วินาทีนิกก็จะได้รับการช่วยเหลือและอาจรอดชีวิตไปพร้อมกันกับเธอแล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าบางครั้งการตัดสินใจที่เราคิดไตร่ตรองมาดีแล้วก็อาจกลายเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ทุกเมื่อเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าทางเลือกเหล่านั้นจะแสดงผลลัพธ์แบบไหนออกมาและสุดท้ายหากมันผิดพลาดบางคนก็อาจเศร้าหนักจนเก็บไปเป็นปมฝังใจโทษตัวเองจนอาจกลายเป็นตาบาปติดตัวแต่จงตระหนักไว้ให้ดีว่าบางทีในสถานการณ์คับขันหรือตึงเครียดมันมีความกดดันรวมอยู่ในการตัดสินใจนั้นด้วยดังนั้นมันจึงล้วนมีความผิดพลาดไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่สิ่งสำคัญคือเมื่อเราได้เลือกทางไหนไปแล้วก็จงเคารพการตัดสินใจของตัวเองแม้มันจะนำพาไปสู่เส้นทางที่ผิดพลาดก็ตามแต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้นและนำกลับมาแก้ไขในทางเลือกอื่นๆต่อไปเพราะไม่มีใครที่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันได้แต่สามารถเรียนรู้ที่จะรับมือกับปัญหาในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง The Canyon ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดแปด คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ